SEVENTEEN เพลงใหม่ เออ ใหม่นั่นแหละเนาะ <laughs> เห็นชื่อเกาหลีอ่านว่าอะไรนะ อาจู ใช่ไหม Nice ชื่อเพลง Nice Very Nice ตอนแรกเห็น teaser อ๋อออกเพลงใหม่ แต่ก็ไม่ได้กดเข้าไปดูไง รอตัวเต็มออกมาเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ดูเลยละกัน สี SEVENTEEN มาก อันนี้ outdoor เหรอ ไม่คุ้นกับแบบ สีตึกแบบ แบบนั้นน่ะ ข้างหลังแล้วแบบ ส่วนใหญ่สีแบบนี้เซตเอาไง แล้วส่วนใหญ่ก็จะถ่าย indoor พอเห็นเป็นแสง outdoor ก็ เออ แปลกตาดี น่าคุ้นนะผู้หญิง โอ้ น่ารักตามสไตล์ อุ๊ ผมยาวๆ โอ้ไว้จนยาวเลย อุ๊ คืออะไรโดนยิงเหรอ คืออะไร เอ๊ะ โดนยิง แล้วบอก nice ใช่ไหม เออ มีความขัดกันน่ะ ไม่เมื่อกี้มันแบบ ภาพมันคอนทราสต์คมๆอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ตัดมาฟุ้งๆ โอ้โห เดี๋ยวห่วงบาส โอ้ยน่ารัก ดีเจนี่คืออะไร โอ้โอ้ ก็วิ่งมา สิบสามคนแน่นเฟรมไปหมดเลย อ่ะ หายไปเลย หายไปเฉย ก็ ถ้าเต้นน่ารัก ไม่รู้ถ้าเป็นแบบ on stage จะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็น่ารักดี เพลงติดหู สมาชิก ยังจำใครไม่ได้ <laughs> แต่ก็โหต้องสิบสามคน สมัยก่อนจำห้าคนยังยากเลย ตามคาดเนาะ แนวแนว SEVENTEEN พอดูเยอะๆแล้วเราก็แบบเออเนี่ยคือแนว SEVENTEEN ก็ น่ารัก ชอบชอบ